อัปเดตข่าวสั้นพยากรณ์อากาศ สามถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันเลยนะคะว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรและแอดมินอัปเดตให้ว่าฤดูหนาวปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะสิ้นสุดเมื่อไหร่เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะฝนฟ้าอากาศ สาม กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมภาคเหนือทำให้ตอนบนของภาคมีอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อยขณะที่มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้ามีหมอกบางกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาคสำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนพัดปกคลุมทำให้มีฝนน้อยลงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนและเปลี่ยนแปลงค่ะฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันเพิ่มขึ้นเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงสำหรับพยากรณ์อากาศ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบนพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนบางแห่งค่ะ สำหรับฤดูหนาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะสิ้นสุดประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะและจะเข้าสู่ฤดูร้อนและคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ